สวัสดีท่านผู้ชม และก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ เราก็ออกหมายเช่นเคยนะครับ หมายที่จะไปวันนี้นะครับเป็นหมายแพนะครับ ทางสูบเล็กนะครับอ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ ส่วนพิกัด นะครับแพเดี๋ยวผมปักไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนานาติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ก่อน ออกหมายนะครับลงแพนะครับวันนี้ ก็แวะซื้ออุปกรณ์ตกปลา แล้วก็เหยื่อ นิดนึงนะครับ ร้านนะครับที่เราจะแวะซื้อวันนี้นะครับอยู่ทาง นิคมพัฒนานะครับเลยโลตัสไปนิดนึงนะครับ ก็ข้างเซเว่นเปิดใหม่นะครับ ชื่อร้าน บี ที Fishing นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแวะซื้ออุปกรณ์ตกปลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปพบกัน ที่หมาย ครับผม
ดูปั้นเหยื่อลงเลยนะ ปลายคันนี่ <laughs> อย่างนิ่มอ่ะ เจอสายหวาน <laughs> ระยะตี ยังไงสมบัติ เลยทุ่นไหมหรือเท่าเสมอทุ่น
เสมอทุ่นไปข้างหน้า
ลงคาถาก่อนนะโมโห ไปไม้แรก ไป ไม้แรกคันแรกไปแล้วจะมานไหมวันนี้ลงแพ <laughs> คันที่สอง คันที่ห้าว่าแล้วก็ไป คันที่หก ตกกลุ่มล่องปลาพอดีไป เปิดกล้องไม่ทันครับของใหญ่ เฮ้ยออกออกออก คันแทบตกน้ำเพิ่มเมื่อกี้ <laughs> สวิงพร้อม อุ้ยยังออกอยู่เลยอะ ใจเย็นบัด โอ้โหยังไปอยู่ยังไปอยู่
เนี่ยแม่คันนี้คันนี้
คันนี้คันนี้ครับนี่คันนี้อ่าอ่า ข้ามข้ามทางนี้เลยข้ามทางนี้เลยอ่า จุ่มไว้ครับจุ่มไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันวิ่งพันสาย เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน ให้มันยอมก่อนค่อยเอาลงไป น่าจะยี่สกนั่นเนี่ย อืม วิ่งอย่างเงี้ย ยังไม่ยังไม่เห็นตัวครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัว ฉันยังไม่ยอมเธอ <laughs> ยังไปต่อครับ ยังไปต่อครับ เดี๋ยวให้มันขึ้นน้ำก่อนค่อยเดินลงไป
ไม่เห็นตัวเลย
<laughs> ยังใจเย็น
กระโดด
หวานเจี๊ยบ งัดเลยบัด งัดเลย งัดเลยงัดสู้เลย งัดสู้เลยนี่ไง งัดสู้เลย
ได้อยู่
เอองัดงัดสู้เลย
แต่แต่เราไม่มีเชือก
อืม อย่าเพิ่งพักอย่าเพิ่ง อืมนี่ละอ่าโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่ะ อ่ะจมเลยครับ เฮ้ย แจ๋ว เฮ้ย ในที่สุด เออมันต้องอย่างนี้เอาเรื่อง
ตัวใหญ่ยังวะ
เอาเรื่อง
โหเต็มปาก เต็มปากครับ
คุ้ม
สองขอ
เข้าสองขอเลยเหรอ แจ๋ว เย้เอา มารอบค่ำ น่าจะปลานิลปะ
อันนี้อันนี้
เท้าเท้าสวิงเท้า เท้าสวิงเท้า
เฮ้ยอะไรวะเทียนบอก ว่าเกี่ยวข้างบอกกุ้ง
กุ้ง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  โอ้โห ยืดอย่างกับไอ้
กด
ยืดอย่างกับปลานิลน่ะ โอ้
เอามันเลยไหม <laughs> โอ้โห เอามันเลยไหม
ยืดอย่างกับปลานิล แจ๋ว เอ้ นึกว่าปลานิล เอาครับมาอาบน้ำเลย ใส่ชูชีพลงมาเลย
เอาแล้ว
พันกันละ
ไม่น่านะพี่น่าจะคนละตัวกัน เอาสายเอ็นนะพี่ ไม่พันกัน
ยังอยู่แล้วคันนี้ คันนี้ยังอยู่ ปลาทอดติดข้างมา
เช้านี้นะครับก็โดนตะเพียนถล่ม อีกแล้วเช่นเคยนะครับ กินพร้อมกันสองคันสามคันนะครับ เอาไม่ทันนะครับ
ไอ้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ เก็บบรรยากาศมาฝากนานาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝาก นานา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ คลิปในครั้งต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ